ถ้าวันหนึ่ง ลมหายใจสุดท้ายหมดลง ทุกอย่างจะดับวูบไปเหมือนปิดไฟ หรือมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้เราจะพาไปสำรวจรอยต่อที่มนุษย์พยายามหาคำตอบมานับพันปี โลกหลังความตายมีจริงหรือ ในมุมมองวิทยาศาสตร์ ความตายคือจุดสิ้นสุดของระบบประสาท แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คลื่นสมองในนาทีสุดท้าย กลับพุ่งสูงขึ้นอย่างประหลาด ราวกับสมองกำลังฉายภาพภาพยนตร์เรื่องยาวก่อนลาจาก ผู้ป่วยที่ตายแล้วฟื้นทั่วโลกเล่าตรงกันว่า พวกเขาเห็นตัวเองลอยอยู่เหนือร่าง เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และความรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือเรื่องหลอนของสมอง หรือคือความจริงจากอีกมิติ ในมุมควอนตัมฟิสิกส์ พลังงานไม่เคยสูญหายไปจากโลก ตัวตนของเราอาจแค่เปลี่ยนรูปทรง หรือย้ายไปสู่อีกมิติที่เรายังมองไม่เห็น ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การใช้ชีวิตตอนนี้ให้ดีที่สุด เพื่อให้วันสุดท้ายของเรามาถึงโดยไม่มีอะไรค้างคา คุณคิดว่าความตายคือจุดจบหรือจุดเปลี่ยน คอมเมนต์แชร์มุมมองของคุณใต้คลิปนี้ครับ